I got no what I want, best in my life. Don't think I'm gonna be a millionaire. So, so I'm moving.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ไอ ที Show
ไอ ที Show
รายการที่จะนำเกร็ดความรู้ดีด้าน ไอ ที มาฝากทุกๆคนนะครับ
ครับซึ่งในวันนี้แล้วนะครับ เราก็มาอยู่ที่คณะวิทยาการสารสนเทศนะครับ ซึ่งเราจะมานำให้รู้จักสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ครับ ซึ่งเราจะมาดูว่าเมื่อเรียนจบไปเราจะทำงานอะไรได้บ้างนะครับ และมีวิชาที่เรียนเกี่ยวกับวิชาด้านใดบ้างนะครับ ศาสตร์แขนงนี้มันเกี่ยวคอมพิวเตอร์มากน้อยเพียงใดนะครับ ต่อไปเราจะพาไปดูที่ห้องเรียนของคณะนี้กันนะครับ
ครับไปกันเลยครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูที่ห้องเลคเชอร์นะครับ ซึ่งห้องเลคเชอร์ เป็นห้องที่พวกสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ ใช้สำหรับเรียน ไปดูกันเลยครับ
You can like live another life in there if you want. Oh no.
Have that Second Life program.
Oh yeah, Second Life. They made Second Life. I saw a trailer of that actually.
Yeah, where you get to like buy yourself
You get to basically do.
and then be whatever you want. You find people and
Yeah, and you can like have sex with
ครับหลังจากที่เราดูห้องเลคเชอร์ไปแล้วครับ ต่อไปเรามาดูบรรยากาศในการเรียนการสอนในห้องแลบกันนะครับ ตามมาครับ ผมจะพาไปดูบรรยากาศในการเรียนการสอนในห้องแลบนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ เพราะอาจารย์กำลังเคลียร์ปัญหาเล็กน้อยกับนิสิตอยู่นะครับตามมาครับ หลังจากที่เราได้ไปชมบรรยากาศในการเรียนการสอนแล้วนะครับ ต่อไปผมจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับวิชาหลักๆ ที่สาขานี้ต้องเรียนนะครับ วิชาหลักๆก็จะมีอยู่ สาม วิชาครับ จะมี programming database แล้วก็ network นะครับ คือว่า programming จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับ โปรแกรมประยุกต์ต่างๆนะครับ database ก็คือฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ network จะเป็นส่วนของเครือข่ายนะครับ
ครับ ซึ่งสาขานี้นะครับ ถ้าจบไปนะครับ ก็จะได้ไปทำงานเกี่ยวกับพวกการเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ การบริหารซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็เป็นผู้ผลิตซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ เป็นต้นนะครับ ครับ ในวันนี้นะครับ เราก็มารู้จักกับสาขาเทคโนโลยีพอสมควรแล้วนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ